เราอยู่ในโอ้ยลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน รัก
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์ สวัสดีแฟนคลับแม่บัวน้ำเด้อค่ะเด้อ ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ เป็นจังไดพี่น้อง ม่วนซืนโฮแซวกันเนาะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ผ่านพ้นไปด้วยดี ปลอดฟ้าปลอดฝนพี่น้อง จะแม่นดีอกดีใจ เริ่มตั้งแต่เปิดงานนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดได้ไปก็คือมีความสุขเนาะ แม่บัวเบิ่งไลฟ์เบิ่งคลิปก็มีความสุข เบิ่งไลฟ์สดช่องนั้นช่องนี้ก็มีความสุข ตอนกลางคืนก็ปูสาดรอหน้าเวทีเนาะพี่น้อง เป็นอีหยังที่ประทับใจ ประทับใจแล้วก็ราบรื่นด้วยดี บ่มีฟ้าบ่มีฝนบ่มีอีหยังตะกุกตะกักเลยพี่น้อง เป็นลุล่วงไปด้วยดี กะดีอกดีใจแถมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อีหล่าได้ให้ทีมงานมอบมาลัยน้ำใจให้ทีมงานนะคะ น่าจะเป็นแสนหลักแสนขึ้นเนาะ แต่ว่า กะบ่แน่ใจว่าเท่าใด แต่ว่าก็ดีอกดีใจเห็นพ่อเอกเพิ่นพาอีหล่าไปมอบให้ทีมงานคอนวอย ทีมงานทุกแผนกทุกภาคส่วนในทีมองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ได้กันทั่วหน้าทั่วตาพี่น้อง แต่ว่าตอนเช้าก็มีมาลัยพิเศษอีกเนาะ อีหล่าจัดมาลัยพิเศษให้ส่วนบุคคลอีกต่างหากเนาะ กะไปไล่เบิ่งในคลิปพ่อนนท์ค่ะ น่ารักมาก ไปเอามาลัยไปให้คุณย่าสุภาพ ให้ครูเอ ให้พ่อยุทธ ให้หลายๆคนที่อีหล่าเคารพนับถือเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นการบ่งบอกว่านางเป็นผู้ให้ เพิ่นรับ บ่แม่นว่าเพิ่นรับอย่างเดียว บ่ได้เอาอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ รับมาแล้วก็ให้ไป สมคำที่ว่าบอสน้อยที่ทีมคอนวอยพี่อดีเพิ่นเอิ้นบอสน้อย บอสน้อยมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มดีใจ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีสำหรับมาลัยเงินล้านพี่น้อง ผู้ใดเป็นคือแม่บัวแน่ ตอนพ่อการขึ้นไปมอบมาลัยแม่บัว เห็นแล้วก็ซึบน้ำตาไหล ดีใจ พ่อการก็สิไห้ อีหล่าก็สิไห้ เมื่อคืนนี้กั้นกันเต็มที่เนาะ แต่ละคนกั้นกันเต็มที่ อีหล่าเปิดโตด้วยชุดทอง ชุดสีทองนะคะ ชุดราตรีสีทองสวยงามมาก แล้วก็เพลงณหน้าทองร้องได้เพราะมากเลยนะคะ แล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นชุดผีเสื้อสีชมพู แต่งหน้าด้วยพี่เกม ตามมาแต่งหน้าให้อีหลาตลอดถึงเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลเนาะเสื้อผ้าหน้าผมพี่เกม จัดมาให้ตลอดเลยนะคะ เป็นอะไรเป็นพี่ที่น่ารักมาก เป็นอีหยังที่เมื่อคืนนี่อบอุ่นพี่น้อง แม้แต่บรรยากาศในงานเนาะ บรรยากาศในงานก็อบอุ่น ผู้ใดได้ไปก็ดีอกดีใจพ่อๆแม่ๆเพิ่นก็เข้าไปบ้านผีสิง เป็นประตูทางเข้าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบ อลังการมากนะคะเนาะประตูเข้างานเป็นเหมือนบ้านผีสิงแล้วก็ เป็นอีหยังที่ตื่นเต้นนะพี่น้อง ค่ะ ขนาดย้ายมาย้ายแบบฉุกละหุกเด้ย้ายเพิ่นย้ายมาแบบมือเดียว มาจัดสถานที่เย็นเดียวนะเย็นวันเดียว เมื่อวาน วันที่ 27 ฝนยังตกทั้งวันอยู่ พอวันที่ 28 ปลอดฟ้าปลอดฝนพี่น้องเท่าสุดเท่ายังมื้อเช้าวันที่29ก็ยัง จนกว่าแยกย้ายเนาะส่งพี่ส่งน้องกลับ ต่างจังหวัดพวกที่เพิ่นไปเบิงหมอลำกะ จากกทมก็ส่งขึ้นรถกลับเรียบร้อยแล้วก็ ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะจ๊ะ เจอกันวันที่ 4มันว่า วันที่ 4เฮาสิมีงานใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 4 จะมีงานใหญ่จะเป็นทำบุญหาพ่อสงกรานต์เนาะอีหลากะ กลับบ้านก็สิได้กลับมาวันที่ 1ที่ 2ก็สิกลับมาเตรียมงานเนาะพี่น้อง เตรียมงานเสร็จก็จะเป็น ต่อเรื่อง งานเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อ รอบกาล่าวันที่ 13 อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เป็นวันเกิดน้องอุ๋งอิงด้วย ก็ได้ยินว่ามาลัย ร่วมล้านแล้วนะคะ กะดีใจดีอกดีใจแทนลูกสาวเนาะ แล้วก็ เปิดเตรียมตัวพบกับ ภาพยนตร์คายอ้อล้อเบิงค่ะแม่บัวก็ได้เสือมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย น่าจะไปเจอกันที่กทมนะคะ อยู่นะกทมนี่แหละพี่น้อง ไม่ได้ไปต่างจังหวัดเราก็รออีหลาอยู่กทมนะคะ รอเบิงรอชม ภาพยนตร์คายอ้อกะ ได้ยินว่าเมื่อแรกนี่ถึงขั้นว่าระบบรวนเนาะพี่น้องระบบของเมเจอร์รวน ตอนที่เพิ่น ไป จองตั๋วภาพยนตร์คายอ้อพร้อมกัน นี่ล่ะเพิ่นว่าอย่าเล่นกับระบบอุ๋งอิงว่าสั่นเพิ่นว่า ระบบรวนแล้วพี่น้อง ก็เลยดีอกดีใจ และก็หวังว่าขอให้คายอ้อพันล้านนะคะ เจอกัน วันที่15วันที่15แม่บัวจะไปหาลูกสาวนะคะ อีก10กว่ามื้อเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็วันที่29แล้ว <coughs> วันนี้ก็วันที่ 29แล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยกทม ฝนตกซุมื้อถือไอฝนซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกคน เบิ่งคลิปม่วนไปนำกันม่วนไปหนานะคะเนาะ ม่วนแล้วเบิ่งคลิปแม่บัวก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆผู้ที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์มา ทักทายในคลิปเนาะค่ะเนาะจังใดก็แม่บัวก็ขอบพระคุณเป็นจำนวนมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกดหัวใจก็มีแล้วก็ เข้ามาทักทายให้กำลังใจแม่บัวกดติดตามให้แม่บัวเนาะค่ะเนาะจังใดก็ ขอบคุณมากๆ เจอกันวันที่ 4 อีกแล้วนะคะ ผู้ใดไปวันที่5อยู่กรุงเทพก็อย่าลืมทักทายกันเด้อค่ะเด้อขันพอจ้ะ ชัยเดอะบัว JO2 Official สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
เด้อ มา เด้อ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญ เอ้ยสวัสดีอาลาด้วยนะคะ
มาเด้อ วันพี่น้องซุ่มบ่ถึงเลข สารต่อที่สองเพลงหนุ่มครับ น้องโอมธนา ลบไทยเพชรบ้านแพง
เราอยู่ในโอ้ยลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน รักเริ่มมี โอ้